ก็เป็นพี่แล้วหนูก็ อีกนิดเดียวก็จะโตเป็นพี่สาวคนใหญ่ใหญ่แล้วพอแม่แก่หนูก็จะ
อ่ะ
ให้แม่ขับรถฝึกให้ดู
นี่เรามา แม่เจอร้าน นี่ มีชานมไข่มุกด้วย ดีใจมาก นิปปอน78อ๋อมีเค้กมีเบเกอรี่ แล้วก็มี ราเมนด้วย นี่อันนี้นะ
ร้านเนี้ยเลยร้านเนี้ย
ไปเข้าไป ใช่ค่ะ
มาด้วย
มีข้าวน่ากินจังเลย มาดูสิ มีอะไรน่ากินบ้าง อะไรเนี่ยเราจะกินอะไร ข้าวแฮมเบอร์กเนาะ
มันมีสไลเดอร์นะ
ข้าวแฮมเบอร์ก แล้วก็ของซายูเป็นชุดเซตเด็กแล้วก็มี นมสตรอเบอรี่ไต้หวันกับ นมคาราเมล
แม่อันนี้เป็นลายไอติมค่ะ
แม่ลองสั่ง เหรอคะนี่ไงข้างนอกมันจะมีที่ให้เล่นด้วยซายูอยากเล่นมาก ซายูอยากสอน
มันมีสไลเดอร์สองอัน
เหรอคะแต่มันร้อนมากนะซายู
แล้วก็บันได
เด็กน้อยหิว หิว
อ๋อใช่ใช่ใช่จูฮัจิ
ไม่ใช่จูฮะ ถ้าเขาเรียกเบอร์18จูฮาจิซายูให้เลยนะ <laughs> มาแล้วมานูของเด็ก
มีปีโป้สองรส
คาเรียไลท์
มีรสเยลลี่รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสชาเขียว
เจลลี่ ใช่เหรอ
อ๋อรส
ไม่รู้ลองกินก่อนนะว่าเลมอนหรืออะไรแล้วก็มีโนมีน้ำส้ม
น้ำเขียวหรือเปล่าแล้วก็น้ำแดง
แล้วก็
น่าจะไม่ใช่สตรอเบอรี่กับ
มีคาเรไลท์เด็กเนาะ ของเด็กแล้วก็ไก่ทอดกุ้งทอดฮอทดอก
น้ำ แล้วก็ อันนี้รสมะม่วงหรือเปล่า
อ่ะลองชิมกินก่อน
อันนี้น่าจะเป็นน้ำรสน้ำเขียวแล้วก็รสน้ำแดง
นี่ไงเขามีช้อนให้อยู่ กินเลยค่ะเด็กหิวแล้ว อ่ะ กินเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อร่อยไหมคะ เป็นเซตเด็ก เซตนี้ เท่าไหร่500นะ
เด็กๆเป็นมีน้ำส้มนะ แล้วก็
500 เยน
คาเลไล ไก่ทอดกุ้ง
แล้วก็กุ้งทอดแล้วก็
ซอส แล้วก็ผัดดอกแล้วก็
ค่ะ
อะไรนะปีโป้สองรส
เพราะวิวสวยๆข้างนอกใช่ไหมตรงข้างนอกตรงนู้นเห็นไหมภูเขาตรงริมตรงนั้นเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นภูเขาเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินไปดูเนาะ ดูเด็กกินก่อน แม่ก็หิวแล้วเนี่ย ดูเด็กกินไปก่อน โอเค
แม่
อันนี้คือ ชาไต้หวันสตรอเบอรี่ อันนี้ก็คือ
ชาไข่มุกธรรมดา
นมคาราเมลนมชาไข่มุก
นมชาไข่มุก
นี่ค่ะอยู่ลอง
นมชาไข่มุกแล้วก็
ได้ ค่อยๆดูดนะเดี๋ยวมันวูบเข้าไปคอเบาๆ อร่อยไหม
หนูครั้งเดียวได้2 เม็ดเลย
เดี๋ยวพูดกินเข้าไปเดี๋ยวมันสำลัก อันนี้อร่อยชานม มันไม่ใช่เป็นชา มันเป็นนมคาราเมลแล้วก็ใส่ไข่มุก อร่อยอ่ะ หอมๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ชาสตรอเบอรี่ เยลลี่อร่อยดีอ่ะ
อยากกินชาสตรอเบอรี่ด้วย ได้นะเพราะว่าแป๊บเดียวเอง
แก้วละ 450 เยนเอาสองแก้วเลย
แม่นานสุดเลยค่ะ สง
อร่อยเนาะมันเป็นสตรอเบอรี่แบบไม่หวานมาก
สัยคนอื่นเขาซื้ออันนี้น่าจะรอนาน
ปากเปื้อนมากเลย
นานเหมือนแม่นะคะ
รอของแม่นานใช่ไหม
อือฮึ
รอทำอาหาร แม่สั่งแฮมเบอร์ก สายุชอบเหมือนกันมันออกเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่หวานมากเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นชาแล้วก็มันจะมีวุ้นเจลลี่อยู่ข้างในเนาะอร่อย เครื่องดื่มที่นี่จะแบบไม่ออกหวานมากเหมือนบ้านเราอ่ะกำลังดี กลมกล่อม มาแล้วค่ะของคุณแม่แฮมเบอร์กับขนมปังเขามีให้เลือกเป็นขนมปังหรือเป็นข้าวอันนี้เสร็จแล้ว650 เยนแต่ยังไม่รวมภาษีกับ service charge ยังไม่รวมนะคะ
หนูลองกินของ แม่หนูอยากกินขนมปังของแม่
มีซุปอีกอันหนึ่งเขาแถมซุปมาให้ อยู่ในเซตนี้นะคะน่ากินเนาะ สภาพสองแม่ลูกนะคะเก็บเรียบค่ะ ชานมไข่มุก นมไข่มุกก็ เกลี้ยงเดี๋ยวรอดูไข่มุกดีใจมากเลยที่เราเจอชานมไข่มุก เป็นครั้งแรกที่เจออยู่ที่เมืองนี้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
แม่ค่ะ
เด็กอยากออกไปเล่นข้างนอกแต่เราดูคอยดูจะเล่นได้ไหมร้อนมาก อากาศตอนนี้ร้อนมาก
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวแม่อาจารย์ไปเก็บเงินเขาจะมีที่ให้เก็บจานนะคะทานเสร็จแล้วก็เก็บ ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นนะคะต้องเช็คดูเนาะส่วนใหญ่บางร้านก็จะมีแบบต้องเก็บเองบริการตัวเองนะคะ
แม่ตัวเล็กๆอ่ะ
อันนี้ก็จะมีร้านอาหาร
จะได้ไม่ร้อนสูง
นี่เป็นร้านซูชิ อ่ะ เอา เดินไปเดี๋ยวพาเดินไป ไปโกโก้ เอาไปแค่ เดิน มาเดินไป เด็กอยากจะไปเล่น เล่นไม่ไหวนะร้อนนะ ร้อนจริงๆ ร้อนมากค่ะ อากาศญี่ปุ่นวันนี้วันที่2กรกฎาคมร้อนร้อนร้อนแบบ ที่ญี่ปุ่นนี้คือ มีคนเสียชีวิตแล้วด้วย แล้วก็ วันนี้แม่ดูข่าวเนาะ 1,600 กว่าคน ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมันร้อนมาก แต่ยูหนูใส่กระโปรงนะลูก ลูกสาวฉัน ใส่กระโปรง ร้อนไหมจ๊ะ
ไม่ร้อน
ด้วยความอยากเล่น สู้ทนค่ะ ถ้าไม่สบายทำไงอะลูก พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ได้อีกแล้วนะ ฮะ ต้องได้แหย่จมูกนะ ถ้าไม่สบายเนี่ย มาดูสิเด็ก อยากเล่นมาก บอกว่าร้อนจริงๆนะ ใครไม่เชื่อก็คือร้อนแบบร้อนแบบ เผาๆอะ ร้อนแบบอยู่เตาอบมาก
เฮ้ย
เอาใส่กระโปรงมาก็ไม่หวั่น เอา ไปเดินเล่นตรงริมแม่น้ำไหมไซยู ฮะ ไปเดินเล่นริมแม่น้ำดีกว่าไหมอะ ไซยูแปลกเนาะ ไซยูแปลกเนาะ
ไม่แปลก
ไซยู ดู ทางง่ายๆลูกสาวไม่ขึ้นหรอกค่ะ ต้องขึ้นทางที่แบบ ซับซ้อนค่ะ ใช่ไหม
ไม่
นะ
เราไป
เดินไปไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวเดินไปริม สยูดิ ร้อนมาก น้ำแห้งมากเลย เอา เอามา ใส่กระโปรงก็ไม่หวั่น น้องสยูมาดูดอกไม้นี่ดิ นี่ดอกอะไรสีส้มๆ ดอกไม้ริมทาง อากาศดีมาก ดอกอะไรสีส้มๆสยู นี่ดอกไม้ริมทางสีส้มๆสวยดีอะ ดอกอะไรมันดอกกล้วยไม้ไม่รู้ อันนู้น ข้างบนสะพานเขียวๆ ไอ้ถนนเขียวๆด้านบนนั้นเป็นทางด่วนนะคะ ไปไหนลูก ไป เด็กน้อยผู้ไม่เคยเกรงกลัวต่อความร้อนใดๆทั้งสิ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ